ครับ ที่นี่แสมสารครับใจเย็นเลยครับ นะทีมงานบ้าหมึกครับแล้วก็มีป้ายยาหนึ่งคนครับโหลนสิทธิ์ต้อมนะครับ นะครับโอเคเป็นยังไงเจอกันครับ เดี๋ยวแลกบัตรก่อนนะครับ
เย็นนี้รู้เรื่อง
แลกบัตรป๋าก่อนโอเคครับ แสมสารเจอกันครับ โอ้ขึ้นกันหน่อย
สารครับสายบอสครับมาไม่เคยผิดหวัง
โลฟา โลฟ่าเลยตัวนี้โลฟ่า สุดยอดครับโอ้นนอีกแล้วรอด
ขอบคุณครับ
ลาบของ อาจารย์อาหารนะครับ จัดให้ตลอดนี่ครับหมึกน่ากินมากเลยครับ โอเคครับกินข้าวครับ
ตัวอะไรครับผม
อะไรอะสุดยอด
อาหารมื้อเที่ยงวันนี้ครับผม
อืม
สดกว่านี้ต้องลงไปกินในน้ำแล้วครับ
นี่เรียกว่าอะไรครับ
ปลาหมึกดองซีอิ๊วครับผม
very good รสชาติเป็นไงลองชิมดิ นี่ ลองเลย ขี้ไม่แตกรับประกันเลย
หืมอร่อยครับผม
อืมหวานเจี๊ยบอ่ะอืมผมลองมาดิ อืม โอ้โห มาอีกเมนูหนึ่งครับผม เมนูนี้ก็เบิร์นหมึกธรรมดานะครับ สดจริงๆ very good อ้าวที่นี่แสมสารไอ้ปลาทูหมึกทูโอเคครับ
คู่ครับขึ้นคู่ แสมสาร ขอบคุณ
มาแล้วครับมาถึงแล้วครับแสมสาร
big size โอ้โห very good ครับ หลังจากเป็นผู้กำกับอยู่หลายเรื่องครับ
หมึกได้จับเขาแล้ว
วันนี้นักแสดงบ้างครับผม ผม
มาดูกันครับจะตาบอดหรือไม่บอด
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จะหมึกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าน้ำมาสี่สิบกว่าเมตร นี่แสมสารครับผม ไม่รู้ใช่หมึกหรือเปล่า มันไม่โตเลยนะ
กดข้างบนเปล่า
เป็นอะไรเนาะใช่หมึกเปล่าเนาะ โอ้ย
ของแท
ของแท้
้ครับผม
มาแล้วครับหมึกนะครับยิง ยิง
อย่าจานหน้าผม
อ่าสวยงามครับ
อ๋อ
หมึกตัวนี้ ไป ครับผมวันนี้
ครับ
มาอีกแล้วนะครั้งที่สองแล้วครับไต่กิตินะแสมสารนะครับ
ใช่ครับ
สนุกมากนะครับวันนี้ไปเล่นซะเยอะนะครับได้ตอนเย็นนะครับตอนสองชั่วโมงสุดท้าย สุดยอดครับผลงานก็ยังพอมีปลาปลาหมึกไปกินเนาะ โอเคไหม
โอเคครับ
วันนี้มาป้ายยาคนนี้นะครับต้อมครับต่อไปป้ายต่อนะ
ครับผม ได้เลยครับผม
ขอบคุณมากครับไต่